ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรายการข่าวข้นค่นไสเนี่ยอยู่กับผมจ่างูเจ้าเก่าเจ้าเดิมตอนนี้ตกงานเปลี่ยนอาชีพมาเรื่อยเลยสัตว์เด้มันเริ่มที่ข่าวแรกของวันเป็นข่าวของแวดวงการ esport และก็ข่าวกับเกมทางสำนักข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากพระเอกเกมดังเกมหนึ่งชื่อยอนจากเกม rov ร้องเรียนมาว่ารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เอาหน้าไอ้ ไอ้นี่นะมาใส่ทำให้ตัวเองเสียหายรู้สึกไม่พอใจมากกำลังยื่นทนายเพื่อยื่นฟ้องคนที่ตัดต่อรวมถึงเจ้าตัวของใบหน้าด้วย ใช่ยอนเป็นกูกูก็ไม่พอใจเหมือนกันนะ มากันที่ข่าวต่อไปยังอยู่กับพระเอกเกมดังคนเดิมคนนี้ก็คือยอนซึ่งตอนนี้กำลังเป็นดราม่าอย่างใหญ่เกี่ยวกับการปรับใหม่ของยอนในแพทนี้ซึ่งมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบฝ่ายเจ้าตัวแจ้งมาว่าฝ่ายเจ้าตัวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้แต่ยังยุ่งเกี่ยวกับการเตรียมทนายโดยการหาคนที่ตัดตอนหน้าตัวเองใส่กับหน้าไอ้ นั่น มากันที่ข่าวต่อไปเจ้ามือหวยหลายรายกำลังเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากมียูทูบเบอร์สายเกมคนหนึ่งทำการใบ้หวย แล้วประเด็นคือถูกด้วยนะ โอเคต่อไปเป็นข่าวชาวบ้านโดยเราได้รับแจ้งเหตุมาว่านายดำแทงนายแดงนายน้ำเงินตายส่วนนายเขียวติดคุก ฮะนายดำแทงนายแดง น้ำเงินตาย เขียวติดคุก ฮะ น้ำเงินตายน้ำเงินเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยสมศักดิ์แกเขียนข่าวถูกหรือเปล่าเนี่ยลึก จ่าเมา แล้วแล้วไอ้เขียวกับไอ้น้ำเงินนี่มันมายังไงวะสมศักดิ์มึงเขียนอะไรของมึงเนี่ย โอเคเรามาที่ข่าวต่อไปก็ยังอยู่กับเกม rov เกมดังเกมเดิมซึ่งผู้ร้องเรียนข่าวนี้ก็คือฮีโร่สายแท้งที่โลกลืมชื่อยืมเน็ตเขาได้ร้องเรียนมาว่าเลิกเรียกกูว่าต้นไม้ได้แล้วกูมีชื่อแล้วก็อย่าเอาชื่อกูไปในการยืมเน็ตเพื่อนไอ้พวกจนไม่มีสัญญาณ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตใช้เจ้าพวกโง่และนี่ก็คือข้อความที่เจ้าตัวฝากบอกผ่านทางรายการเราซึ่งชื่อเขาก็เรียกยากชิบหายก็ช่างแม่งเมื่อชื่อเรียกยากชิบหายก็เรียกแม่งต้นไม้นี่แหละจ้าก็เรียกต้นไม้ต้นไม้งงๆ โอ้ทางรายการเราได้รับการติดต่อมาจากทางบ้านไปฟังเสียงจากทางบ้านกันครับ
ครับจ่าสวัสดีครับเอ่อผมอยากโทรมาร้องทุกข์อะครับ
ร้องทุกเรื่องอะไรครับผมช่วยชี้แจงด้วยครับ
เอ่อคือผมอยากมี skin เหมือนเขาอะครับคือ ผมอยากมี skin ที่แพงๆแล้วก็ดูเด่นๆเหมือนเขาอะครับอยู่แบบนี้มัน รู้สึกตัวเองต้อยต่ำไงไม่รู้ครับ
โอ้คุณอยากมี skin สินะโอ้แปลว่าคุณไม่มี skin สินะเออขอโทษนะครับ มึงใครเนี่ย โอเคเรามาข่าวต่อไปกัน ทีมชาติ rov จากเกม rov ได้เข้าแข่งบาสเกตบอลหญิงชิงแชมป์ประเทศ rov ซึ่งตัวแทนแข่งขันในครั้งนี้ก็คืออลิส เอาจริงดิ ข่าวต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งดังภาพที่เห็นรถยนต์เกยขึ้นบริเวณหลังคา ซึ่งไม่รู้ว่าขี่ยังไงเหมือนกัน แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีผู้รับบาดเจ็บร้ายแรงมาก ทราบชื่อผู้ขับขี่ที่หลังคือนักแคสเกมรายใหญ่ในประเทศไทยซึ่งใส่หน้ากากขาว ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาคือทางที่เร็วที่สุดคือทางตรง คนเดียวกับที่ใบ้หวยหรือเปล่าวะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ ทางเราได้รับแจ้งมาว่ามีสองโรงเรียนดังยกพวกตีกัน โรงเรียนที่หนึ่งก็คือโรงเรียนฟรีไฟมัธยมศึกษา กับโรงเรียนพับจีวิทยาคม ซึ่งทั้งสองโรงเรียนนี้มีกรณีข้อวิวาทกันอย่างยาวนาน ชื่อมันคุ้นๆจังวะ ชื่อโรงเรียนในส่วนมากเห็นดราม่าใน ติ๊กต็อก ดราม่าในเฟซเต็มไปหมด โอเค อ่านต่อ ซึ่งทั้งสองโรงเรียนให้การปฏิเสธพร้อมยังบอกว่าจับมือกันเป็นมิตรต่อกันดีมาก ไม่ได้มีการเหยียดอะไรกันทั้งสิ้น ทั้งสองก็อยู่ทั้งสอง ไม่มีการบุกรุกพื้นที่ของกันและกัน โอเคจบข่าว จ่าจะถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่จริงไม่มีความเป็นเท็จ เชื่อกูเถอะ และก็หมดเวลาของรายการข่าวข้นข้นใสเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจอกันในอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็กี่วันแล้วแต่คนพากย์กับคนอัพมันจะขยันนะนะ
ก็คนเดียวกันไหมวะ
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยดี ซึ่งหลังจากนี้จาจะกลับมาทำช่องอย่างเต็มที่แล้ว จายังเลือกไม่ได้ว่าจะแคสเกมพากย์เสียงหรือทำแอนิเมชันหลายอย่างเหลือเกินในตัวกูเนี่ย เลือกไม่ถูกสักอันเลยให้ตายเหอะโอเคเจอกัน อี พี ต่อไป คุณพระคุ้มครองรักทุกคนบายจ่างู